ฮะ <laughs> เดี๋ยว
หามึงมาหัวเลย
พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยมือก็ดำเลยแม่
มือบายหน่อไม้จ้าผู้ละผู้ละบายหน่อไม้ปอกหน่อไม้จ้า
มื้อนี้บ่าวบอย สิพามาปอกหน่อไม้เผาที่แม่เพิ่นเผามื้อวานนี้ครับ
ปอกหน่อไม้ มาดำเห็นแล้ว เนี่ยมาปอกหน่อไม้เนาะ โอ้
เดี๋ยวสิพาพี่น้องปอกหน่อไม้นำกันครับ
ปอกหน่อไม้ ใบตะเคียน เผาเมื่อวานนี่ แต่อยากหัวไป
เดี๋ยวกด กดมานี่
โจมันเสียก้อนกอตไปมือนี่ แต่อยากหัวเว้ย
ขั้นเกาะไปบ่
โอ้ยอัน
จักสิเสียมได้ก็ขั้นเกาะสิบ่ครับขอโทษบ่
อยากหัวเว้ย
ดิกดิกดิก
ครับ
เออ
ปอกหน่อไม้ซอยคุณยายก่อนครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เบิ่งผู้ดักเบิ่งผู้ดักเบิ่งผู้ดัก
โอ้ย
บ่าวบอยกับคุณยายทอง กำลังปอกหน่อไม้เคียนครับหน่อไม้ไผ่ป่าที่ไปหามาคุณยายทองกับเผาครับ
หามาเมื่อวานนี้ครับผม
ครับ
คุณยายเพิ่นนั่งเผาเมื่อวานนี้ครับ
นั่งปอก นั่งเคียนเมื่อวานนี้
เหลาออกสิครับผมเวลาอันที่เพิ่นดำๆครับพี่น้อง
ไปล่าง
FC ว่าคุณยายทองคือเป็นตาฮักแท้ขอบคุณ FC นะคุณยายทอง
ขอบคุณจ้าที่ได้ยกย่องยาย
<laughs>
โอ้ย
เพิ่นเป็นคนอายๆนะครับ
บ่คือคุณยายไป
คุณยายทองใจดีเพิ่นว่า
ไหน
FC อยู่ในนี่ล่ะ
ขอบคุณหลายๆนะจ้าย่องหลาย
ยายเขียวหมากแดงจ๊ะจ๊ะ
ยายก็คือยายนี่ล่ะ ว่าถ้าบอกหน่อไม้ ต้มหลายมัน เจ้าก็เอาหน่อไม้อัน เตะอันนี้มา ก็ได้
มันก็เอามาหมดทุกอย่างนั่นแหละ
เอามาคือกันนั่นล่ะเนาะทุกอย่าง เก็บไว้
พี่น้อง <laughs> พี่น้องเห็นบ่ครับบอกให้เอาหน่อไม้เผามาอีกแล้วได้พี่น้อง <laughs> บ่ทันได้เข้าดงอยู่ครับช่วงเช้าๆเดี๋ยวเฮ็ดหน่อไม้ซอยคุณยายก่อนนะครับ
ออกเมื่อคืนนี้อัน ที่หนึ่งสุกแล้วนะอันนี้ หนึ่งสุกแล้วอัน ยายไปห่ออยู่ เรื่องเขียง ไปไล่ไปเศร้าอยู่ว่าจักคือจังไหน ถึง
อันนั้นบ่อันเผาแล้วนะวะ
เผาแล้วเคียนเคียนเคียนแล้วนั่น
เคียนแล้วนะเรียบร้อยนะ
เคียนแล้วก็เอาไปหนึ่งอะนะ เคี่ยนแล้วก็ไปนึ่งกับให้มันสุกล่ะ ก็เอามา
ดำๆแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับผมพี่น้องครับ เดี๋ยวกะเอาไปล้างน้ำออกครับผม
เผาเนาะ หน่อไม้เผาได้บ่แม่นหน่อไม้ต้มเด้ค่ะ หน่อไม้เผา
เดี๋ยวเขาก็ไปล้างน้ำออกขาวเหลืองอุ้ยๆครับ
เผา บ่เผาก็อันเคี่ยนบ่ได้ เผา
ถือกระสอบกับเกี่ยวไปบ้างมันสิได้หาแต่ตากินนะ เอา
ประสาท
บ่มีนะ
มา หน่อมากินกับข้าวเช้า ได้หลายแท้
ก่อนสิออกไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้อีก มื้อนี้กะเฮ็ดหน่อไม้ซอยคุณยายเช้านี้ก่อนครับผม
ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดหน่อไม้ดอง เฮาก็แล้วจ้า
เมื่อเช้านี้แม่เพิ่นกะเอาหน่อไม้ใส่กระปุกครับ หน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองครับ
ไปจุ่มหน่อไม้ดองนั่นล่ะให้
ที่บ่าวบอยเอามาแล้วก็เอามาย่ำมาฝานครับ มาฝาน แช่น้ำเกลือไว้ครับ คืนหนึ่งให้เพิ่นอ่อนนะครับ แช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งให้เพิ่นอ่อน แล้วก็มื้อเช้านี้คุณยายเพิ่นเอาใส่กระปุกเรียบร้อยครับ ใส่เกลือใส่กระปุกเรียบร้อย
กระปุกเรียบร้อยแล้วคันผู้ใดต้องการอันติดต่อเด้อค่ะ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้ม หน่อไม้อันนี้ก็มี หน่อไม้เผาก็มีจ้า โฆษณาพร้อมเด้ <laughs> โฆษณาพร้อมเด้อค่ะ <laughs> เอาหลายก็ได้ เอาน้อยก็ได้ <laughs> เฮาเฮ็ดไว้ เฮาเฮ็ดไว้จั่งซี้ พวกเขาเจ้าไปกรุงเทพฯ เขาเจ้าก็ซื้อไว้ไปกรุงเทพฯคือกัน
แม่น พวก
พวกเขาเจ้าไปฝากลูกฝากหลานเขาเจ้า ถ้าเฮาสิแกง เฮาก็ต้มอีกเทื่อหนึ่งจักหน่อย เพราะว่าเฮานึ่งสุกนะ
เฮานึ่งอันนี้ไว้ครับผมพี่น้อง ตั้งแต่เผานี่ก็น้ำอันนั้นเพิ่นก็ออกอยู่เด้ครับ น้ำหยังก็แม่ก็น้ำหื้นบ่ น้ำหยังก็เพิ่น
น้ำหน่อไม้นี่
น้ำหน่อไม้ที่มัน
สุกเพิ่นก็เอาอันนั้นออก เอาไปซิมเบิ่งว่าหวานเขาบ่ขมปานใดเด้ คนอย่างเดียว
บ่ขมเนาะ แล้วเพราะว่าเฮาเคี่ยน
มันบ่ขม เฮาเคี่ยน เฮาก็บีบน้ำมันออกให้สะเด็ดก่อนจั่งเฮ็ด นี่จนว่าเติมถ่านสองเทื่อสามเทื่อพุ่นเว้ย นั่นอันนั้น
ให้มันให้สุกแล้วมันจั่งนั้น ยามเฮาสิมาเฮ็ดกิน เฮาก็จั่งมาเอามาต้ม ล้างต้มอีกเทื่อนึงครับ ต้มเฮาก็มาซุปมาก้อยครับ
มันล้าง มันบ่หาแต่ล้างดอก
ก้อยก็แซ่บครับ หน่อไม้เผาครับผมพี่น้อง
เฮ็ดสำเร็จแล้ว บ่หาแต่ล้าง มันบ่ได้เปลี่ยนอิหยังนะ เฮ็ดสะอาด
ก้อยก็แซ่บเนาะแม่เนาะ
ก้อยกะแซ่บนั่นล่ะเนาะ หมกกะแซ่บ เดี๋ยวแต่สิอัน
เฮ็ดได้หลายเมนูครับ
เมนูไผจะเฮ็ดใส่หมูใส่
นี่ <laughs> กำลังสิว่าหมา
หมาก็กำลังสิว่าหมาล่ะ โอ้ย ปากยายมันลวง <laughs> ปากลวยยา
<laughs>
ปากยายลวง
เบรกไว้ก่อน
เบรกบ่ทันละไปแล้วเนาะ
บ่แม่น คุณยายเบรกไว้ แต่ว่าบ่าวบอยเว้าออกมาตรงๆ เลยครับ
ลงหน้าลงหลังแล้วผู้เฒ่า
ก็บอก เฮาก็บอกสไตล์นี่แหละครับ คนอีสานบ้านเฮา บ่ต้องถือสากันครับ
ถือสาหาลือเด้อค่ะ
คนอีสานบ้านเฮาก็เว้ากันโซกันแบบนี้แหละครับ ม่วนๆ กันครับผม
บ่เว้าก็บ่ได้หัว บ่ได้ตกขัวก็บ่ได้อันนั้น
บ่ได้ไห้
แถมพร ได้ไห้ โอ้ย บ่ทันได้ดำไฮ่ดำนา เฮ็ดจั่งใด หาหน่อไม้มาขายตัว แต่ผู้สิสั่ง ผู้สิซื้อ
ใครอยู่ดอกครับ เพิ่นเฮ็ดได้ <laughs> เพิ่นบ่ได้นอนโอดโอยอยู่พี่น้อง
พอเฮ็ดเล่นไปสลางานบ้านของผู้เฒ่า มีสมาธิในตัวนั่น
ใจเย็น ใจเย็นเติบครับ เฮ็ดของพวกนี้นะครับ
ถ้านั่ง
ต้องเป็นคนที่ใจเย็นเติบนะครับ
นั่งอยู่ซื่อก็เซ็งตัว
<laughs> บ่มีหมู่ครับ อยู่ผู้เดียว คุณยายไพ
อยากไปพอลืมเวลา
คุณยายไพบ่ย่างมาหา
ลืมทุกข์ลืมโศกลืมภัย เขาว่า ทำงานอยู่ใน
ตัดสินซะหน่อยแม่ตอนนี้ โอเคครับ เอาแต่ตัวนี้ก็พอ
เอาแม่บ่ตัดจักเทื่อได้แม่ บ่ เวลาแม่ลอกออก เอาทิ่มซะ
นี่มันแข็ง
เออ แข็งอยู่ แม่สิเอาออกเอง
อ๋อ บ่
ลอกออก แต่มันขาวๆ หั่นจำได้อยู่ได้ขอมันเนาะ อันขอได้แก่ขอได้อ่อน แม่ก็เห็นอยู่ บ่ทันได้เอาลงมาซึ่งกับอันนั้นเอาไปเฮ็ดกลางคืน ชีวิตชาวนาเป็นแนวนี้ล่ะ นาบ่ทันได้ดำ น้ำก็บ่มี ตกวังหันก็ซ้ำน้ำตาผู้ข้านี่ล่ะ
<laughs> ซ้ำน้ำตา
เพราะกล้าบ่ตาย มา จากว่าสิเลี้ยวง่ายบ่เนี่ย แต่ว่าสิเลี้ยวง่ายบ่เนี่ย
เอาในใส่บอกว่าว่าหันว่าพอเฮ็ดไป
คอยเฮ็ดไปอยู่แล้วแต่ว่าเอาเวลาบ่ได้เอาเวลาจำกัดเดี๋ยวแต่ขะเยิม มันก็ยากเติบอยู่เด้
ก็อย่าไปเร่งเจ้าของเนาะ
อ
เฮ็ดได้ทีละ3นอ4นออยากนั่งเขียวหมากอยากนอนเล่นก็นอน
เอวที่บ่เอาให้ นั่งไล่กับปวดเอวปวดขาเดี๋ยวลุกขึ้นกับที่ย่างไปปัน เต้าซะแล้ว
เฮ็ดเล่นๆไปแค่ตัว บอกไว้เนี่ยมันบ่ยากหรอก
เพราะว่างานบ่หนักปานใดนะ
เขาดงเขาก็บ่ให้เขาดงน้ำนี่พี่น้อง <laughs> บ่ให้เขาดงน้ำครับให้อยู่บ้าน ถ้าเฮ็ดหน่อไม้
ดูท่าแท้ ไปที่เตานี่มันสิไปได้ ไปบ่ได้แล้ว
ไปก็เอาออกมาบ่ได้ดอกพี่น้องเอื้อนใส่หมู่คือเก่า
ถ้าเขาก็ไผ่จะไปดึงเอาหุ่นเด้พี่น้องเลย มาสิออกง่าย ตัวเมืองมึงสิออกมาได้บ่เนาะ แนวมันขา อ่อนบ่แข็งเหี่ยแข็งแห้งคือผู้เขา เกิดใหม่ใหญ่รุ่นแล้ว <laughs> ไปตามภาษาผู้เฒ่านี่ล่ะ หามาได้ก็มาเผาคือเก่า
เบิ่งข้อมูลวันที่ 20
ฮ้องหลายเทื่ออยู่เด้ หมู่บ้านเบิดแล้ว
แม่นอยู่ มื้อวานนี่มันฮ้องหลายเทื่อ ข้อมูล เดี๋ยวบ่าวบอยสิเอาไปล้างก่อนครับผมพี่น้องครับ พาพี่น้องไปเบิ่งตอนล้างครับ
ไป ไป
ขาวๆ สะอาดสะอาดเลยจ้า
แล้วละจ้า สวัสดีค่ะ
ครับ นี่พี่น้องครับ ล้างแล้วแบบใสกิ๊กเลยครับผมพี่น้อง นะครับ ครับ
ล้างหน่อไม้แล้วก็เคี่ยนครับ เคี่ยน ล้างแล้วก็เอาไปเคี่ยนครับผม กะสิล้างไว้คุณยายก่อนครับ เพราะว่าบ่าวบอยก็สิหาแนวกินนะครับ ปั่นกินข้าวแล้วก็สิไปเลาะเบิ่งหน่อไม้อีกนะครับ
ครับ หน่อไม้หน่องามๆ ครับผมพี่น้องครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็นี่ก็เอาไว้ให้แม่เพิ่นเคี่ยนนะครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่าวบอยเด้อครับผมพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยครับผม สวัสดีครับ น้องเมฆ นี่หน่อไม้ที่คุณยายเพิ่นเคี่ยนแล้วนะครับ หน่อไม้ที่ว่าเผาแล้วก็เอาไปปอก ปอกแล้วก็ไปล้างนะครับผม ล้างแล้วก็ไปเคี่ยน เคี่ยนแล้วเพิ่นก็สิเอาไปเคี่ยนแล้วก็ไปนึ่งนะครับผม นึ่งแล้วบัดนี้เพิ่นก็เอามาใส่ถุงนะครับ มาใส่ถุงห่อไว้ได้หลายถุงอยู่ครับ นี่พี่น้องเอาไปเฮ็ดส้มก็ได้ครับผม ส้มแหนมนะครับ แหนมหน่อไม้นะครับ แซ่บแซ่บพี่น้อง กัดบักพริกหน่วยใส่นะครับ ครับ